สวัสดีจ้าทุกคนจ๋านะคะมาเจอกันนภาสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะจ๊ะนะคะวันนี้นภาสาวบุรีรัมย์จะพามาดูอะไรนะคะมาเล่นอะไรกันเนี่ยนะคะอะดูสิจ้านะคะเด็กๆเขาเล่นอะไรกันจ้าทุกคนจ๋านะคะอ่าอะดูกันออกไหมจ้าว่าเด็กๆพวกนั้นน่ะเขาเล่นอะไรกันนะคะอ่ะไม่ใช่แต่เด็กเลยจ้ะผู้ใหญ่ก็เล่นกันจ้านะคะขอโทษจ้านะคะอ่ะถามแต่เด็กๆไม่ใช่เดี๋ยวผู้ใหญ่บอกเฮ้ยผู้ใหญ่ก็เล่นนะเว้ยอะไรประมาณนี้นะคะอ่าเขาเล่นสกีกันจ้าทุกคนจ๋านะคะนี่ก็เลยพาเพื่อนๆเอามาชมกันจ้านะคะหน้านี้หน้าหนาวนะคะอ่ะหน้าหนาวเด็กก็ต้องเล่นสกีใช่ไหมจ๊ะที่รักจ๋านะคะเออนะคะอันนี้ไงจ๊ะที่รักจ๋านะคะตามภาพที่ให้ชมกันเลยเนาะนะคะเด็กเล็กน้อยนะคะก็เล่นเป็นกันหมดเลยจ้ะนะคะเก่งกว่าเนตอีกนะเออนะคะเอ่อเห็นไหมจ๊ะนะคะเด็กเล็กๆอยู่นู่นถ้าเห็นนะจ๊ะนะเด็กนะเด็กเด็กน้อยเลยนะจ๊ะนะคะเด็กน้อยเลยจ้ะนะที่กำลังเห็นอยู่นี่จ้ะนะคะอ่าเขาเกิดเหมือนคล้ายๆว่าเขาเกิดมาอ่าเท้าเขาเกิดมาพร้อมกับสกียังไงอย่างนั้นเลยนะจ๊ะนะคะเพราะว่าเด็กตัวเล็กเล็กเล็กนิดเดียวนะคะก็เล่นกันหมดคือเนตรหมายถึงว่าเขาตัวเล็กนิดเดียวจ้ะนะคะแล้วเขาก็เล่นเก่งมากเลยนะคะอ่าตอนนี้นะคะเอาคุณแฟนกับหลานสาวนะคะก็อยู่ข้างบนจ้ะนะคะดิฉันนะคะไม่ขึ้นจ้ะนะคะดิฉันจะอยู่แถวแถวนี้แหละจ้ะนะคะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะนะคะอืมก็ที่นี่เขาค่อนข้างที่จะป้องกันดีนะจ๊ะนะคะอาจจะมีต้นไม้ยืนอยู่เป็นบางที่นะคะแต่เขาก็ใส่เหมือนอะไรนะเหมือนนวมหรืออะไรนิ่มๆมาจ้ะนะคะเขาเรียกอะไรไม่รู้นะคะบ้านเราเนาะนะคะครอบต้นไม้เอาไว้เห็นไหมจ๊ะทุกคนจ๋านะคะอืมอันที่เป็นสีเหลืองๆที่เห็นตะกี้แวบๆนะจ๊ะนะคะอยู่รอบต้นไม้เนี่ยจ้ะนะคะอ่าก็เป็นอะไรที่ว่าเผื่อพลาดจากเผื่อเด็กมันจะลื่นมาและหยุดไม่ทันเนาะนะคะเขาก็จะใส่นี่ไงจ้ะเหลืองๆนะคะที่เห็นกันอยู่นะคะตรงต้นไม้นี้เนาะนะคะอืมเขาป้องกันได้ดีอ่ะกลับภาพมาดูคนสวยอีกรอบจ้ะนะคะอืมโอ้ยหนาวหนาวนะคะหนาวจมูกฉันแดงเลยจ้ะนะคะอ่าหนาวมากๆเลยจ้ะนะหิมะไม่ตกนะคะแต่ว่าเย็นบนเย็นล่างจ้ะนะคะก็เลยทำให้ หนาวมากๆจ้ะนะคะอืมอ่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมเนาะนะคะคลิปนี้นภาสาวบุรีรัมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะจ๊ะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า